เนี่ยเสือว่าข้อเนี้ยทำยังไง
ทำยังไงอ่ะ
ทำเป็นไหม
ไม่เป็นทำไม่เป็น
โอ้ยทำไมอาจารย์บอกสอนล่ะคะจะไม่ฟังล่ะ
ก็ไม่รู้เรื่อง
อ่ะนี่เสือดูนะ เธอต้องเอาคำตอบเนี่ยอันเนี้ย x บวก2เท่ากับ5ใช่ไหมเอา5มาลบกับ2
อ่าฮะ
แล้วมันจะได้เท่าไหร่
สาม
3 x เนี่ยคำตอบของ x อ่ะก็คือ3
อ๋อ
เข้าใจไหม
อ๋อมันเลยได้คำตอบมา
ใช่อ่ะเธอลองเอา3บวก2เท่าไหร่
ได้ห้า
เออเนี่ยมันก็แปลว่า x เนี่ยคือ3นะถูกต้อง
อ๋อ
แค่นี้เองโจทย์ง่ายๆเพื่อน
เข้าใจแล้วเข้าใจ
เฮ้ยหมดเวลาแล้ว
เออกูไปกินข้าว
กี่โมงแล้ว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กินอะไรกันดี
ผัดกะเพราก็ได้
มึงก็เอาโต๊ะ
โอ้ย
หาอะไรเสือ
หาของเดี๋ยวไปหาเพื่อน
ไม่เรียนเหรอเดี๋ยวอาจารย์จะมาแล้วนะ
โอ้ยไม่เรียนอย่าเพิ่งไปหาเพื่อนก่อน
โอ้ย แม่คนก็ยังไม่ค่อยเยอะมันเลย เฮ้ย เสือ ไอ้เสือ ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
นี่อะไร นี่อะไรเพื่อน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อันนี้มันอะไร
ไม่มีอะไร มาทำไมเนี่ยเข้ามาทำไม
จะเรียนคาบต่อไปแล้ว
อ๋องั้นเราไปก่อนนะไปก่อน
Thanchanok หาคุณหน่อยสิ
ได้ค่ะ
ช่วงนี้ได้คุยกับเสือบ้างไหม
เสือเหรอคะ ไม่ค่อยได้คุยกันเลยค่ะ
ครูได้ข่าวจากฝ่ายห้องปกครองมาว่าเสือดุกับโดดเรียนบ่อย อีกไม่นานจะโดนไล่ออกแล้วโดนทัณฑ์บนแล้ว ช่วยวานตักเตือนเพื่อนหน่อยนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูตักเตือนให้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์ เสือมึงเข้าไป
อะไรเข้ามาทำไม อะไร
มึงทำอะไรไว้
ทำอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
มึงสูบพอร์ตมึงโดดเรียน
สูบอะไรบ้ายังไม่ทำอะไรเลย
จะไม่ได้ทำได้ไงก็อาจารย์เขาบอกตอนนั้นเราก็เห็น
สูบอะไรไหนหลักฐานไม่เห็นมีอะไรเลย
อาจารย์เขาบอกมา
ไม่เชื่ออะไรอาจารย์เขา
แล้วเนี่ยอะไรอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยคืออะไร มึงเป็นเพื่อนกูนะเว้ยทำไมมึงทำอย่างเงี้ย
เพื่อนเขาฝากมาไม่ใช่ของเรา
มึงจะฝากทำไม
เราไม่ได้สูบ พูดไปเชื่ออะไร
กูโคตรผิดหวังในตัวมึงเลยอะไม่น่าเป็นเพื่อนกับมึงเลยอะ
เอ้า อาจารย์เลย
ใช่เสือไหม
ใช่ครับ
โรงเรียนขอเชิญเสือออกนะ อันนี้คือเอกสารที่เขาโรงเรียนเขาฝากให้เสือ
แม่งเอ้ย ไม่น่าเลย เพื่อนกูก็ตัดเพื่อนไปแล้ว เหี้ยแล้วมาโดนไล่ออกซ้ำอีก ไม่น่าทำเลยกู บอกพ่อแม่ยังไงดีวะ ไม่น่า พุทธสุภาษิตเรื่องที่สองเรานำเสนอเรื่องกตဿส นตฺถิ ปฏิการํแปลว่าสิ่งที่ทำแล้วทำกลับคืนไม่ได้